สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แนทไฟเย็นวันนี้นะคะ ก็ work from home อีกวันหนึ่งนะคะ แต่พอดีว่าเราไปทำธุรกรรมที่ธนาคารนะคะ ของเราเนี่ยพอดีว่าธนาคารของเราเป็นธนาคาร แต่เดิมเนี่ยเป็นธนาคารธนชาตนะคะ แล้วก็ตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็น ยังจำชื่อธนาคารไม่ได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ สมุดบัญชีนะคะ ก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งแต่เดิมจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ สีส้มๆแบบนี้นะคะ เพื่อนๆที่อยู่เมืองไทยก็น่าจะคุ้นเคยนะคะ กับธนาคารธนชาตนะคะ เราก็ไปฝากเงินรายเดือนตามปกตินะคะ ปรากฏว่าเขาบอกว่าจะต้องเปลี่ยนเป็นบัญชีนี้แล้วนะคะ เราก็เลยไม่เห็นมี SMS หรืออะไรมาแจ้งก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าคนไม่ได้มีเวลารอขนาดนั้นจะทำยังไงใช่ไหมคะ ก็แต่พอดีว่าวันนี้เรา work from home ก็เลยมีเวลารอได้นิดหน่อยนะคะ ประกอบกับข้างนอกฝนดันตก ปล่อยๆลงมาด้วย เราก็ต้องรีบกลับบ้าน เพราะว่าเราไม่ได้เอาร่มมานั่นเองอะนะคะ <laughs> นั่นแหละค่ะ ก็ เงื่อนไขก็เหมือนเดิมนะคะ เพียงแต่ว่า ดอกเบี้ยที่มันจะโชว์ทุกเดือนมันจะกลับกลายเป็นโชว์ปีละ2ครั้ง คือเดือน6กับเดือน12อะนะคะ เท่านั้นเองนะคะ ก็ โอเคอะนะคะ เราก็ไม่ได้ ซีเรียสอะไรกับตรงนั้นนะคะ นี่แหละค่ะ วันแรก ของการที่ออกไปทำธุระในวันที่ มีการล็อกดาวน์นะคะ มากขึ้นนะคะ คือในห้างนี่ถ้าไม่ใช่ แบงก์ในห้างก็ปิดนะคะ ในห้างนี่ถ้าไม่ใช่พวกเกี่ยวกับซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่ายารักษาโรค ที่จำเป็นเงี้ยค่ะ ปิดหมดเลยนะคะ โอเคค่ะ ก็คือมาทักทายกันนิดๆหน่อยๆนะคะ ยังไงขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ